Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็อยู่กับผมนาย Pop Xman นะกับเกม The Battle Cat นะครับผมก็กลับเข้ามากันอีกแล้วนะผมกับแมวศึกนะการต่อสู้ของเราน้องแมวทั้งหลายที่จะยึดครองทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความน่ารักนะผม <laughs> ผมก็อยู่ในบทที่สามนะผมตอนนี้ ก็เรียกว่าเพิ่งจะเข้ามานะในเช้านี้นะผมโอเค ได้อ่าตั๋วแมวนะผม แล้วก็อาหารแมวด้วยว่ะทุกคนนะยี่สิบ เอ้ยหุ้ยพรุ่งนี้เดี๋ยวเราจะได้การ์ด rare นะผมเดี๋ยวแจ่มสุดๆเลยทีเดียว <laughs> มาเปิดกาชากันดีกว่าดูซิว่าวันนี้เราจะได้อะไรนะผม เปิดต้องได้ของดีบ้างแหละวันนี้ เช้าเช้าเอ้ยแมวไททันนะผมโอเค เดี๋ยวแจ่มสุดๆใช้ตอนนี้เลยนะผมเรียกว่าเอาไปอัพให้มันเก่งขึ้นใช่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  <laughs> ก็บวกสามไปแล้วนะผม ก็อีกใบหนึ่งก็แล้วกันผมอยากได้แบบว่าพวกอะไรอะการศึกษาพวกอ่า item อะเอ้ยแมววัว ทำไมได้แต่ตัว unit วะเนี่ย <laughs> อ่ะได้ unit ก็ unit โอ้โหเป็นบวกสี่เข้าไปแล้วอะนะสำหรับแมววัวนะผมอ่ะมาเปิดน้ำหอมกันดีกว่านะผมเผื่อจะได้ไข่อ่าผมอยากได้ไข่เจ้าสาว <laughs> อ่าสองศูนย์ห้าใช่ไหมใช่เปิดเปิดเปิด ต้องได้ของดีมั้งเนี่ยวันนี้ ได้ไหมไข่ไหม เอ้ยได้ไข่นะผม unit จำกัดนะโอเคได้รหัสอะไรอะตัวนี้ อ่านี่ไงสองศูนย์ห้าได้แล้วนะผมว้าวในที่สุดก็ได้แล้วใช้งานทันทีนะผมก็แมวใหม่ใช่โอเค แชมต้องเลเวลเท่าไหร่มามันถึงจะเปิดเป็นแอร์ตัว unit เนี่ยต้องต้องต้องมีเยอะเหมือนกันนะดูจากภารกิจนะผมอ่ะมาอ่ะผมได้ไข่อ่าสองศูนย์ห้านะผมอุ้ยรับกระชายหนึ่งใบเจ๋วแจ่มสุดๆ <laughs> มาเปิดต่อนะผมเรียกว่าเปิดจัดๆอะวันนี้ ดูสิว่าจะได้อะไรนะผม เอ้ยแมวฝัน วันนี้ได้แต่ unit อย่างเดียวเลยอ่ะบ้าบอที่สุดเลยทีเดียวแต่ก็โอเคอยู่ unit ก็ unit มา อ่ะแล้วก็ไปทำการลุยกันดีฝ่านะผมวันนี้ผมก็ตั้งใจว่าจะลุยไปให้สุดอ่ะ <laughs> ผมไปถึงอียิปต์แล้วนะผมก็จะเข้าอ่าสู่อ่ายุโรปแล้วนะผมก็มีสามร้อยพลังงานนะตอนนี้ก็การ drop สมบัติก็มากขึ้นเหมือนเช่นเคยนะผมก็แจ๋วแจ่มอยู่เหมือนกันเราจะได้ได้สมบัติยับยับนะผมโอเคดูฝั่งตรงข้ามก็เป็นแอร์เหมือนเดิมเลยอะพีระมิดนะผม <laughs> เสร็จเรายังไงก็สู้เราไม่ได้ง่ายๆหรอกจะบอกให้ตอนนี้อัตราเงินของผมก็ยังเท่าเดิมนะ สามพันสองร้อย นะผมก็อัตราเริ่มต้น ก็ยังไม่สามารถที่จะเอาเจ้าแมวคอสโมมาใช้ได้นะผมในบทนี้นะ <laughs> เรียกว่า บั่นทอนกำลังจะจัดต้องคงต้องไปตามเก็บสมบัติในบทที่สองให้ครบก่อนนะผมดูจากอาการแล้วนะเพราะว่าก่อนที่จะดวลบอสที่นี่นะผมที่ดวงจันทร์นะผมต้องมีการเรียกเทพวาคิลงคาคิรี่มาใช้กันมั้งไง <laughs> วาคิรี่เรามีอยู่แล้วนะผมก็ ใช้อยู่แล้วด้วย แต่ว่าต้องต้องมีพลังคอสโมด้วยว่ะไม่ได้ว่ะ พลังคอสโมสำคัญมากเอ้ย ตามลุกไล่แล้วว่ะดูเดดูเดอย่างเงี้ยชอบ <laughs> แจ๋วแจมสุดๆเออโอ้โหมันใส่จำนวนจำนวนตัวว่ะโอเคโอเคแจ๋ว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 อย่างเงี้ยแหละอุ้ยตายหมดแล้ว <laughs> ตายแล้วเราลุกไล่มั้งแล้วโอ้โถเอ้ยอ่ะแมวแลก็ตายเรียบร้อยไปหมดแล้วนะผมเหลือแต่แมวไอ้นี่อย่างเดียวที่เป็นแมวแลนะผมคือยังไม่โดนแอร์มันอยู่ข้างหลังไง <laughs> แมวม้าไม้นะผมก็เลยยังไม่ตายนะผมอ่ะวิ่งไปแล้วนะผมโดนซัดก็ให้เรียบร้อยอุ้ยฝั่งนู้นของแข็งว่าของแข็งเริ่มแข็งเริ่มแข็งแจ๋วรอโอกาสเนี้ยมานานแล้วไอ้ของแข็งๆเนี่ยเอาตายหาหมด <laughs> เรียกว่าไม่แข็งเท่าไหร่นะผมเอือโดนยิงไม่เหลือเลยทีเดียวแทบจะหมดเลยทีเดียวอุ้ยวาคิรีได้ออกโรงแล้วอ่ะวันนี้แจ๋วแจมสุดๆอ่ะขออ่าอัพกรรมกรแมวก่อนนะแล้วกันเออออกมาเยอะๆอย่างเงี้ยจะได้ดูดีกันหน่อยมา <laughs> นี่แหละที่ฉันรอคอยที่ฉันชอบแหละ มันจะต้องมีการต่อสู้อุ้ยมีฮิปโปด้วยแจ๋วแจมสุดๆป้างฮิปโปไปเลยโดนจิ้มทีเดียว <laughs> เอ้ยเรามันแข็งแกร่งเกินไปจิ้มเข้าไปนะผมตอนนี้อ่าวาคิรีก็เลเวลยี่สิบแล้วนะผมจากการที่ผมทำการอัพแบบรัวๆ <laughs> level max ไปซะแล้วต้องจบบทนี้นะผมจะได้เลเวลแอร์ไปสามสิบป่ะไม่ใช่นะผมจิ้มไม่กี่ทีจะพังแล้ว <laughs> เรียกว่าจะพังแล้วทีเดียวพังเรียบร้อยนะผมโอ้โหเฮ้ย อะไรอะทำเงินคืออะไรอะ เอ่อได้อักษรไอโอริสนะผมไอโอริสไปกริป <laughs> โอเคก็น่าจะได้อ่าเข้าไปดูหน่อยอ่าเหรียญตาแมวนะผม นี่ไง ตรงนี้มันก็เหมือนคล้ายๆกับอ่าปลดล็อกแล้วสามอ่ะ อยู่ตรงไหนวะนี่ไงเหรียญตานะผมโอเคทำเงินได้รวมอ่าหนึ่งล้านนะผมอันนี้ห้าล้านใช่ไหมโอเคเรียกว่าจัดๆเลยว่าปลดล็อกมาก <laughs> อ่าตรงนี้มันก็คล้ายๆเป็นแบบยังไงอะ achievement อ่าโอเคก็จะได้ตาสัญลักษณ์ต่างๆนะผมมาลุยต่อดีกว่านะผม ตอนนี้ก็ไปตุรกีแล้วนะผมมาแล้วในที่สุดฉันก็เข้าเขตยุโรปแล้ว <laughs> แมวที่จะยึดครองไปทุกอย่างบนโลกนี้ แต่ผมคิดว่าอาจจะต้องเดือดแน่ๆเลยสำหรับอ่าบนดวงจันทร์ในคราวนี้นะผมก็ รอคอยอยู่ที่จะไปถึงดวงจันทร์ก็ต้องเก็บสะสมทรัพยากร <laughs> เรียกว่าทรัพยากรเก็บสมบัติให้ครบก่อนนะผมเดี๋ยวจะขึ้นดวงจันทร์นะผมเพราะว่าสมบัติที่สำคัญมากเลยก็จะทำให้แบบว่าเงินสูงสุดของเราตัว unit แข็งแกร่งนะผมอย่าลืมไปตามเก็บกันนะสำหรับสมบัตินะผม อุ้ยฝั่งนู้นปล่อยมาเยอะเหมือนกันนะดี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 ชอบชอบเงี้ย มันจะได้แบบว่าดูดีกันซะหน่อยไม่ใช่แบบว่าเราเก่งอยู่ฝ่ายเดียว <laughs> โอเคโอเคโอ้โหอาศัยจำนวนว่ะแต่เราอาศัย เนี่ยเราก็อยากจำนวนเหมือนกันแต่จำนวนไม่ได้เงินขึ้นช้าเหลือเกิน <laughs> นี่ไงเป็นสาเหตุที่เราต้องไปเก็บสมบัตินะผมนี่เราก็เอ้ยยันได้นะเราก็สุดเหมือนกันนะเด้มีไม่กี่ตัวก็ยันได้หนุ่มฝั่งนู้นจะหมดแล้ว <laughs> เดี๋ยวก็ตามตีตื้นขึ้นไปเรื่อยๆนะผม เสร็จแล้วเสร็จแล้วนี่เนี่ยฟันเข้าไปนี่เนี่ยเฟี้ยงเข้าไป <laughs> เรียกว่าเฟี้ยงเหรียญทองยับยับเลยทีเดียวอือเอาแล้ว เราเคลื่อนฐานมาแล้วนะ <laughs> เราเคลื่อนฐานมาแล้วฐานมินินะผม ก็เรียกว่าฐานจริงนี่เราไม่เจ็บไม่เจ็บเลยไง เราก็เลยต้องใช้ฐานมินินะผม เอาแล้วได้ครึ่งหนึ่งแล้วนะผม เฮ้ยมีของเด็ดด้วยอ่ะ มีหมูด้วยอ่ะ แจ๋วแจ๋วแจ๋วมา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  อ่าหมูก็ไม่แข็งแกร่งเท่าไหร่นะ แค่ตัวสีแดงเท่านั้นนะผม ยิงเข้าไป ตายไหมไม่ตายนะผม <laughs> โอ้โหลูกกระจอกตายหาหมดเลยไม่ได้อย่างงี้เด้เจอแมวกิกี้ของพวกฉันหน่อยเป็นไง นี่นะ นี่นะเฟียงเหรียญโอ้โหโดนตัวละทีอะแทบจะตายหมดเลยนะผม โอเคอ่ะอุ้ยเงินเต็มหมดแล้วโหผมก็ลืมไป <laughs> เงินเต็มจนล้น เทพวาคิรี่เลยยังไม่ได้ออกเลยปะโถเอ้ยไม่ได้อย่างงี้อ่ะออกมาแล้วนะผมมาลุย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 แล้วปล่อยให้เงินเต็มอยู่ต้องนาน <laughs> แต่ว่าแค่นี้จริงๆก็ชนะแล้วนะผมแต่ว่าไม่ได้ว่ะเราต้องโชว์เทพ ให้เขาเห็นถึงความเทพของเรานี่ไงเทพลอยมาแล้วนะผมเรียกว่าจิ้มจัดๆมาสงครามนี้แหละเป็นสงครามศักดิ์สิทธิ์โอ้โหจิ้มทีนี้ เรียกว่าสุดจัดจะประมาณ เจ็ดพันมั้งนี่ที่ผมเห็นนะผมในการจิ้มครั้งหนึ่งนะผม เจ็ดพัน ฟ้าๆนะผมโอเคนี่นะเอาแด้ <laughs> ไม่พังให้มันรู้ไปพวกฉันเนี่ยเรียกว่ามีเทพเป็นลูกสมุนใช่ไหม <laughs> เราเป็นลูกสมุนของเทพเปล่าโอเค ก็ไม่ได้สมบัตินะสองด้านเลยอะโอ้อียิปต์ผมได้สมบัตินะโอเคอ่ะไปรัสเซียแล้วนะผมมา อ่ารัสเซียก็หนาวเย็นเหลือเกินนะผมแล้วก็มีตุ๊กตาล้มลุกด้วยโทมันนี่วะ <laughs> มึงก็เรียกมั่วปั๊บโทมันนี่อะไรมึงวะ <laughs> โอเคอ่ะนักมวยไปต่อยกับแออต้องเรียกว่าเพนฟินจักรพรรดิ <laughs> เรียกว่าคิ้วมันโอ้โหคิ้วขี้โกงชิบหายเลย <laughs> คิ้วเรียกว่าโกงกันไปหมดอุ้ยโดนมันโขกอะทุกคนเอื้อตายไหมไม่ตายนะผมโอเคนี่แหละเจอศัตรูอุ้ยตายไปแล้วว่ะอุ้ยเจอศัตรูดูเด้อย่างเงี้ยต้องได้ต้องมีนักดาบมาจิ้มมาหน่อยนี่แหละจิ้มอุ้ยเลือดเราลดแล้วว่ะแจ๋ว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 ในที่สุด <laughs> เลือดฐานเราก็ลดแล้วนะผมโอเค แจ๋วแจ๋วแจ๋วออกมาอุ้ยฟาดตายไปเลย <laughs> สดาฮาดาออกมาแล้วนะผมดังนั้นตายแน่เพนฟินเชื่อเลยไม่น่าอยู่รอดเอื้อไปแล้วนะผม ได้แค่นี้เอง <laughs> เรียกว่าได้แค่นี้เองมาโถเอ้ยนั่นตัว signature ของมันเลยนะในตอนนี้นะผมช้างม้าวัวควายอะไรไม่กลัวทั้งนั้นอ่ะซัดแหลกๆจิ้มเข้าไปโอ้โห อุ้ยกระเด็นไปเลยทีเดียวโดนโดนมงนะผมสำหรับเจ้าตัวนักดาบของเรานะผมแต่ว่าก็สบายอยู่เอาดาบจิ้มหน้ามันไว้ <laughs> เดี๋ยวมันวิ่งมาชนดาบเราเอง นี่ไงจิ้มหน้ามันไว้นะผมเดี๋ยวมันวิ่งมาชนดาบเราเองนะผมเสร็จโกเลยทีนี้งานนี้โอเคอย่างนี้ต้องเรียกเทพไหมต้องเรียกสิครับไม่ได้เลยพยายามจะเรียกออกมาทุกด่านนะ <laughs> โชว์ไงอยากจะโชว์ยิงนะครับผมนี่นะกดดันฝั่งตรงข้ามไม่ได้ตั้งใจจริงๆว่าแต่เลเซอร์มันเต็มทุกคน <laughs> โอเคเต็มก็ต้องใช้ไงอุ้ยมีกอริด้วย เสียงเพลงเปลี่ยนไป แจ๋วแจม จิ้มเข้าไปนี่นะระเบิดดังตูมตายห่ากันหมดเลยนะผม <laughs> เจอพลังแห่งทวยเทพเข้าไปตายเรียกว่าตายยับยับ มาจิ้มเข้าไปอีกจะพังแล้วนะผมเรียกว่าโดนลุมลุมกาดลุมกาดอ่ะชุดสองเราก็มาแล้วนะผมเรียกว่ามาเสริมกำลังจะจัดชนะแล้วนะผมได้สมบัติไหมอุ้ยได้สมบัติธรรมดานะวอตแก้นะผมโอเค อ่ะด่านต่อไปนะผมผมก็จะเล่นจนฝ่าพลังงานจะหมดนะผมโอเค เจ๋วจำสุดๆมาที่กรีดแล้วนะผมโอ้ยไกลมาก กรีดนี่สงสัยต้องเอาตะลุงสดาฮดะออกมาก่อนนะผมชิบหายแล้วโดนก่อนแน่ๆดูจากอาการไม่น่ารอด <laughs> โดนตีก่อนแน่ๆออกมาตีทันไหมอุ้ยโดนบ้านไปหน่อยหนึ่งนะผมแต่ก็แจ๋วโย พอสู้ได้อยู่นะผมแยกล่างไปก่อน <laughs> เรียกว่าเต้นแยกล่างไปก่อนต้องมีแนวหน้าคอยช่วยนะผมโอเคมาช่วยกันต่อยหน่อยจังหวะที่มันแยกล่างนะผม <laughs> ว่ามันจะโจมตีมันมีดีเลย์ไงทุกคนนี่เนี่ยต่อยเข้าไปต่อยเข้าไป ก็สีแดงนี่ก็จะแพ้อ่านักดาบไฟนะผมดังนั้นอุ้ยนักดาบออกมาไม่ทันมันจะตายซะแล้วหมู <laughs> นี่แน่จิ้มเข้าไปจิ้มไม่โดนหมูด้วยอ่ะปะโถเอ้ยอยู่คนละเลน <laughs> อยู่คนละเลนจิ้มไม่โดนดูดิทุกคนอ่าจิ้มโดนหมูแล้วนะผมจะกระเด็นไปนะสำหรับนักดาบนะผมมาจริงมันมันน่าเป็นอัศวินมันไม่น่าเป็นนักดาบนะเพราะมีโล่ด้วยนะแล้วก็มีชุดเกราะด้วยนะผมมาเสร็จโกแล้วงานนี้ <laughs> ออกมาถือป้าย ตัวบะเขือบเลยทีเดียว <laughs> เรียกว่าตัวบะเขืองเลยตัวใหญ่มากนี่นะ อ่ะมาโดนพังแน่อาการนี้ นี่คือประเทศกรีซเอ้ยมีแมวน้ำกูนึกว่าจะมีเทพเจ้าออกมา <laughs> นึกว่าจะมีเทพเจ้ากรีซออกมาที่ไหนได้ไม่มีนะผมมีแมวน้ำนะอ่าเทพวาคิรีนี่มันเป็นอ่านอตป่ะอ่าเทพเจ้านอตใช่ไหมโอเคมา เสร็จเรา <laughs> ฉันจะจิ้มพวกแกให้ตาย อย่าอยู่เลยนี่นะจิ้มเข้าไปพัง พังแน่นอน จะมีคนออกมากี่คนก็เท่านั้นอ่ามันมีดีที่คนใช่ไหมมันก็เลยมีคนออกมาเพียบใช่ใช่ใช่มีสิทธิ์ แต่ว่าก็ทันรับ damage ของเราไม่ไหวนะผม <laughs> เรียกว่า damage นี่ภูพลั่ง โอ้ไม่ได้สมบัติเลยอ่ะโถ่เอ้ยอุตส่าห์เงียบลุ้น <laughs> โอเคไม่ได้สมบัติก็ไม่เป็นไรนะผมอ่ะไปต่อไปนะผมที่อิตาลีแล้วนะโอเค ลุย ก็เรียกว่าคู่ต่อสู้ก็ยังไม่ได้ดูดีเท่าไหร่นะผมพยายามอยากจะเจอคู่ต่อสู้ที่มันดูดีหน่อยเอ้ยมีฮิปโปด้วยมามาลองดูดิว่าคนคนต่อยมวยกับฮิปโปใครจะแจ๋วแน่กว่ากัน <laughs> อยากจะรู้เหมือนกันว่าใครมันจะแจ๋วแน่แล้วกันระหว่างนักมวยที่ฝึกมวยไทยมา <laughs> กับฮิปโป มันก็แน่อยู่นะมันก็ไม่น่าสู้ฮิปโปได้อยู่แล้วความเป็นจริง <laughs> อ่ะแต่นี่เป็นแมวไงนี่คือแมวไงที่มีความอึดกว่าคนเยอะเอื้อโดนงับไปทีหนึ่ง <laughs> กูนึกแล้วแหละอาการก็ต้องประมาณนี้เอื้อโดนงับไปสองตายเลย <laughs> โดนงับไปสองทีตายเลยนะผมสุดจัดว่าสุดจัดนี่เจอม้าไม้เข้าไปนะผมจริงๆม้าไม้นี่มันไม่น่าไปสู้ใครได้นะใครแตะมันก็น่าจะล้มเลย <laughs> แล้วก็น่าจะตายแล้วนะผมเอ้ยมาสดาฮาดะมาแล้วนะผมฟาดทีเดียวไปเลย <laughs> เรียกว่าส่งไปโลกหน้าเลยนะผม นี่ตึกก็ยังเอียงนะ <laughs> หอเอียงเมืองปิซ่าใช่ไหมเออก็ก็บอกอยู่แล้วว่ามันก็ยังเอียงไง เดี๋ยวมันก็กำลังจะพังแล้ว <laughs> เอ้ยมีกอริโอเคกอริกระเด็นไปเลยนะผมมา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 อุ้ยเริ่มมีของแข็งไว้ฝั่งโน้นไม่ธรรมดา แต่กอริก็กระเด็นนะโดดเฟี้ยงตายไปแล้วนะผมกอริโอ้ไม่ไหวเลยสู้พวกนี้ไม่ได้เลยนะผมพวกพวกเรานี่มันเก่งจริงๆโดยเฉพาะพวกตัวประหลาดทั้งหลายเนี่ย <laughs> อะตีเข้าไปโจมตีมันนี่นะยิงสนับสนุนยิงช่วยนะผมอ้าวเต็มตั้งนานแล้วผมไม่รู้นะเนี่ยว่าเงินเต็มไปแล้วนะผมมา <laughs> วาคิรีมา มากระทุ้งมันซะหน่อย ได้กระทุ้งไหมอุ้ยมันออกมาน้อยมากเลยนะฝั่งนู้นนะผม มันคิดว่ามันออกมาตัวเต็งๆแล้วจิ้มทีเดียวพังเลยนะผมโอเคเรียบร้อยอุ้ยได้ระดับด้อยนะผมพิซซ่าแต่ก็ยังดีอยู่อ่ะต่อไปนะผมเรียกว่าไปจะจันโมนาโกแล้วนะผมโอเคพลังงานก็คงจะต้องหมดแล้วมั้งตอนนี้ <laughs> เรียกว่ามาได้แค่นี้สำหรับพลังงานยิ่งด่านท้ายๆมันก็จะกินพลังงานเยอะนะครับผมอ่ะด่านแข่งรถโมนาโกแล้วใช่ไหมได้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 ถ้ามาเนี่ยสบายแน่นักมวยสู้ได้แน่นอนตะกี้ฮิปโปเห็นแล้ว <laughs> งับเราสองทีไปสวรรค์เลยนะผมโอเคมาทีนี้แหละฉันจะลุมต่อยพวกแกให้เละเทะยังไงก็เอาชนะฉันไม่ได้หรอกต่อยเข้าไปทั้งงูทั้งหมานี่ <laughs> กระเด็นไปเลยนะผมนี่ก็คืออ่าเป็นตัวหลักเลยใช่ไหมงูกับหมานี่เป็น signature ใช่ไหมแล้วก็คนรวยสามคน <laughs> อุ้ยมันอาศัยจำนวนว่ะงูฉกเขาให้แล้วนักมวยเลยสู้ไม่ได้ <laughs> โอเคมีนักดาบมาแล้วว่ะเออมาฟันงูหน่อยเรียบร้อยนะผมมาอุ้ยนักดาบก็ยังกระเด็นเลยว่ะโอ้โหนี่สามต่อสิบ <laughs> มาโดยเตอุ้ยมีฮิปโปอีกแล้วว่ะแจ๋วแจ่มสุดๆอย่างน้อยๆต้องเจอศัตรูอะไรที่มันแบบว่าใกล้เคียงกันนิดนึงมาเรื่องขนาดตัวไม่เกี่ยวนะผมอันนี้มันเกี่ยวกับความสามารถเดียว <laughs> ก็คิดดูว่าคนเต้นสู้ฮิปโปได้อะนักมวยสู้ฮิปโปไม่ได้ <laughs> นี่น่ะใช้พัดตีทีเดียวฮิปโปถึงขั้นตายโอ้โหอะไรเกินไปแล้วเกินจินตนาการไปเรื่องนี้ <laughs> เรื่องนี้สอนให้รู้ว่ากินเกินจินตนาการเกินไปแต่อย่างว่าแหละอะไรก็เกิดขึ้นได้นะผมนะโลกนี้ <laughs> มาโจมตีกันเข้าไปนะผมนี่แน่โจมเข้าไปแล้วก็ยิงเลเซอร์สนับสนุนนะผมนี่นะไม่เหลือพังแน่ๆ <laughs> คนถือป้ายยังมาไม่ทันแหละผมว่าพังไปก่อนแน่ๆอุ้ยมันเริ่มมีกองกำลังมาปกป้องแล้วว่ะโอเคอย่างนี้ก็ได้ตัวอยู่นะแสดงว่าอาจจะไปถึงก็ได้ว่ะอาการนี้มามีเทพวาคิรีมาช่วยแล้วนะผมอะไรก็ต้องผ่านด้วยโดยฉลุยเพราะว่าเรามีเทพอยู่ข้างกายอยู่ข้างเราโอเคมันเริ่มดันกลับนะผมแต่ว่าก็ไม่กลัวอยู่แล้วจิ้มเข้าไป <laughs> ตายหมด พูดแล้วความแข็งแกร่งเรามันเม มาโอ้โห พวกเวฟสองผมก็มาแล้วนะผมแต่ก็ไม่ทันแล้วนะชนะไปแล้วนะผมโอเคโอ้โหได้เรือ cruiser นะผม ผ่านโดยฉลุย ก็แดนต่อไปนะผม อ่ะพลังงานไม่พอแล้วผมอ่ะขอดูโฆษณาฟื้นฟูพลังงานซะหน่อยนะครับผมอ่าก็ได้ฟื้นฟูขึ้นมาอีกหกสิบหน่วยนะผมไปลุยต่อดีไฟนะสเปนนะผม <laughs> ดินแดนล่อวัวกระทิงนั่นเองเสร็จเราโอ้โหใกล้มากเลยทีเดียวมีจระเข้ด้วยนะผม <laughs> มาทีนี้ลองนักมวยกับจระเข้ดูดูซิว่าใครจะแข็งแกร่งกว่ากันนะผมมีจระเข้มาตัวเดียวด้วยไม่ธรรมดาเอ้ยโดนกัดโดนบ้านด้วยอ่ะโอ้โถเอ้ยโดนบ้านได้ไงวะเนี่ยอ่ะแต่สู้ได้นะผม <laughs> เรียกว่านักมวยสู้จระเข้ได้แต่สู้ฮิปโปไม่ได้นะผมแสดงว่าหนังไม่หนาเท่าไหร่นี่แน่เอาแต่จระเข้ตัวน้อยไงไม่ใช่จระเข้ตัวใหญ่ <laughs> โอเคอ่ะของเราอุ้ยจะมีมากกว่าแล้วนะ สามต่อหนึ่งแล้วนะอันนี้ แสดงว่าจระเข้แพงเหมือนกันนะ <laughs> เพราะมันทยอยออกมาทีละตัวทีละตัวนะผมอันนี้สองตัวรวดเลยเว้ยแสดงว่าไม่ติด cooldown <laughs> อุ้ยสามต่อสามแล้วอ่ะอ่ะเราเยอะแล้วฝ่าแล้ววะ <laughs> สี่ต่อหนึ่งแล้วนะผมโอเคอุ้ยสี่ต่อสองเนี่ยอ่ะต่อหนึ่งแล้วโอ้โหมันออกมารัวๆแต่ก็ได้อยู่นะผมแต่มันออกช้าไปหน่อยผมอยากให้มันออกมาเยอะๆกว่านี้โอ้โหโจมตีจะจัดจะถึงบ้านแล้วเนี่ยดูดิแค่นิดเดียวเท่านั้นตะกี้จำไว้แกตีบ้านฉันใช่ไหมฉันจะตีบ้านแกคืนไอ้บ้านวัวกระทิงของแกจะต้องเละนี่แน่ไอ้ฝั่งนั้นมันน่าจะมีวัวกระทิงอุ้ยมีแมวน้ำด้วยอะแจ๋วแจ๋วแจ๋ว นี่แหละที่รอคอย <laughs> มันต้องแข็งแกร่งอย่างแงะฝั่งนอน มา จะได้ทดสอบความแข็งแกร่งของแมวเราด้วยไงเรื่องมันมีเท่านี้แหละดูซิว่าฝั่งไหนจะอัพแมวน้ำไปแล้ววะ <laughs> แมวน้ำก็ยังทานทนพวกเราไม่ได้คิดดูอ่ะยิงอุ้ยจระเข้เยอะมากนี่แน่ยิงโอ้โหสกัดดาวรุ่งหมดเลย <laughs> ตายหาเช็ด ไม่ได้อย่างงี้เลยโอ้โหเอ้ยมาเลยเจ้าพวกจระเข้ทั้งหลายอุ้ยเยอะมากเยอะมากแจ๋วแจ๋วอุ้ยโดนทีเดียวตายหมดเลย <laughs> วาคิรี่โหดมากนี่แน่จิ้มทีเดียวตายไปสามตัวห้าตัวเลยนะผมเรียกว่าโหดจัดจัดยิงเลเซอร์ก็โหดมาก <laughs> เรียกว่าฐานมินิเรานี่ก็โอ้โหดูดิยิงนี่โหดมาก เรียกว่าตายเป็นกันเป็นระนาวเลยนะผมโอเคบ้านมันพังแน่ๆอาการนี้ <laughs> เรียกว่าออกมาเท่าไหร่นี่ก็สู้เราไม่ได้เลยดูดิพังนะผมเรียบร้อยต้องได้รางวัลกันซะหน่อยนี่ได้สมบัติระดับธรรมดานะผมความหลงไหลนะผม อ่ะก็ผมคิดว่าพลังงานก็ไม่น่าจะพอแล้วนะผมเพราะว่าฝรั่งเศสใช้ห้าสิบสองนะผมของผมนี่เหลือแค่ยี่สิบแปดเท่านั้นนะอ่ะวันนี้ผมอาจจะพูดเอื่อยๆเฉยๆหน่อยก็ต้องขออภัยด้วยนะผมคือว่าผมเพิ่งตื่นนอนนะแล้วก็เหมือนจะไม่ค่อยสบายนะผมก็ บอกแค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะสำหรับคลิปนี้ <laughs> ถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่างด้วยครับฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กันด้วยนะแล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยที่กดติดตามนะผมอ่ะไปจริงแล้วนะ See you again ทุกคนแฟนดายังเล่นอยู่ <laughs> บายแล้วไฟ